ไฟไหม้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 ปีสามหนึ่งสามนี่
ไปไปไป
สามปีสาม
ไฟไหม้เมื่อวาน หมดไปเกือบร้อยต้น น่าเสียดาย มีชาวบ้านเกือบหวิดไปคนหนึ่งนะครับ
ก็อย่างนั้นแหละ คนที่ใหม่ต่อป่าไม่รู้ทิศทางลม ก็อาจจะตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะ
ผมไม่เข้าใจ ผมดูที่แปลงตรงนั้นแล้วมันไม่มีแนวกันไฟเลยนี่ครับทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ ไอ้แปลงที่โดนไฟป่าเผาเมื่อวานเนี่ย มันเป็นสวนป่าที่มีอายุเกินหกปีไปแล้ว ก็เลยไม่มีงบประมาณบำรุงรักษา
ไม่เข้าใจเลย มีงานให้ทำแต่ไม่มีเงิน ปลูกให้เทวดาเลี้ยงบ้าง ปลูกให้ไฟเผาผลาญบ้าง แล้วจะปลูกไปทำไม
พี่เองก็อยากจะเลิกปลูกประท้วงเหมือนกัน แต่ ถ้าเราท้อถอย แล้วใครจะทำ
หัวหน้าครับ
มีอะไรเลยเพน
จดหมายครับ
ท่านอธิบดีจะมาตรวจราชการ
จากการที่ สำรวจทาง อากาศมาเมื่อกี้ก็พบว่า ส่วนใหญ่ของสภาพป่ายังดีอยู่แต่ก็มีบางจุด ที่ถูกทำลายไปบ้าง มีราษฎร เข้าไปทำมาหากินอยู่เป็นหมู่บ้าน บางจุด ถึงไม่ทราบว่าหมู่บ้านที่ผ่านมาเมื่อกี้สี่ห้าหมู่บ้านนี้ชื่ออะไรนะ
มีหมู่บ้านห้วยเรา หมู่บ้านสาลี่แล้วก็หมู่บ้านน้ำพีหมู่บ้านห้วยเราใต้หมู่บ้านปากนายครับผม
เอ่อรวมห้าหมู่บ้านแล้วมีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ครอบครัวเรือนครับ
ก็เป็นจำนวนที่มากเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการที่จะทำอย่างไรให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้เข้าใจในการที่จะดูแลรักษาป่า คิดว่าถ้าเราได้เพิ่ม งบประมาณในการที่จะขยายผล ในทางปฏิบัติออกไปก็คงจะทำได้สำเร็จและนี่ก็เป็นเป้าหมายความตั้งใจของผมอยู่แล้วที่จะสนับสนุนให้มีการฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำลำธารให้เกิดขึ้นโดยเร็วและนอกจากนั้นพื้นที่ป่าบริเวณที่ยังดีอยู่ซึ่งมีอยู่เนื้อที่ประมาณเกือบล้านไร่และอยู่ที่บินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย มีธรรมชาติสวยงามซึ่ง เหมาะสำหรับที่จะส่งเสริมให้เป็นที่ท่องเที่ยวในอนาคต เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราจะต้องดำเนินการอนุรักษ์ไว้ให้ได้
ผมว่าเราตั้งเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ เพราะว่าจะได้มีคนเฝ้าป่าตลอดไปครับ
ครับอันนี้ก็เราคิดตรงกันเพราะว่า จากที่ปฏิบัติมาก็รู้สึกว่าถ้าที่ใดเราประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแล้ว แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนได้มาสัมผัสกับธรรมชาติก็จะเกิดความรัก อย่าลืมว่า ป่าอันผืนใหญ่นี้ เป็นทรัพยากรที่มีค่าของชาติเนี่ย เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของพวกเราชาวป่าไม้ทุกคน เพราะว่าผมมีนโยบายแน่วแน่ที่จะ ไม่ให้มีการทำลายป่า แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกป่า คือพื้นที่ที่ประชาชนปลูกป่าก็คือพื้นที่ซึ่งเป็นเขตที่เราได้จำแนกไว้เป็นเขตเศรษฐกิจ